อัปเดตอาการล่าสุด เมฆวินัยไกรบุตร หลังทำพิธีขอขมากรรมตามคำแนะนำอาจารย์ไพศาลแสนชัย มีสัญญาณดีขึ้นผิวเริ่มสีชมพู หลายคนรู้จักกันดีสำหรับอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่ เมฆวินัยไกรบุตร ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาบอกว่าตนเองนั้นป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และต่อมาได้ไปเปิดบุพกรรมขอขมาห้าคนจากเจ็ดคนตามคำแนะนำของอาจารย์ไพศาลแสนชัย และต่อมาเมฆวินัยไปจังหวัดลำพูนรับชื่อเจ้ากรรมสอง คนสุดท้าย โดยมีเออรชัญญา ซึ่งเป็นภรรยาของเมฆวินัยทำหน้าที่เป็นตัวแทนเดินทางไปหา อาจารย์ไพศาลแสนชัยที่จังหวัดลำพูนอีกครั้ง ซึ่งขณะที่นั่งรถไปทางด้าน หนุ่มคงกระพันได้อัปเดตอาการของเมฆวินัยซึ่งทางภรรยาเผยว่า มีสัญญาณดีขึ้นหลายคนสังเกตผิวเริ่มสีชมพูจากที่ดำดำเขียวเขียวที่บางคนบอกเหมือนศพ ตอนนี้สีผิวสีหน้าก็ดีขึ้นรูปหน้ากลับเข้ารูปเดิม ย้อนการรักษาเกือบห้าปีทดลองรักษามาหลายขนาดยาที่ใครลองแล้วหายหรืออย่างน้อยเสมอตัว แต่เมฆวินัยลองแล้วอาการยิ่งแย่โดยหนุ่มคงกระพันกล่าวว่าคนอื่นหายหมดยาระดับโลกนวัตกรรมใหม่ คนอื่นถึงไม่หายไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่เคยแย่ลง แต่เมฆวินัยแย่ลงมันแปลก เออรชัญญาเผยว่าอาจารย์หมอประวิตรอาจารย์หมอที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้รักษาวินัยไกรบุตร ซึ่งเข้าใจคนไข้มากและเราปรึกษาอาจารย์หมอทุกอย่างและทำในสิ่งที่ไม่กระทบการรักษา อาจารย์เคยพูดคนที่เป็นเหมือนพี่เมฆเข้ามาหาอาจารย์หายหมดแล้ว บางคนเดือนหนึ่งบางคนสิบปี พอเราได้มาหาอาจารย์ไพศาลทิศทางดีขึ้นก็ดีใจมากล่าสุดอาจารย์หมอถอยยาแล้ว ซึ่งทุกครั้งที่ถอยยาตุ่มขึ้นอย่างน้อยๆเป็นพันต้องจับมือสู้เพราะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันมันถึงจะเริ่มสงบ ช่วงทรมานคือ สิบสี่ วันถึง หนึ่ง เดือนหลังปรับยาแต่รอบนี้ไปปรับยามาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน นิ่ง ตุ่มไม่ขึ้น หนุ่มคงกระพันถึงกับลั่นว่าอัศจรรย์ จนถ้าวันหนึ่งร่างกายเราผลิตสเตียรอยด์ได้เอง เราถึงจะไม่ต้องใช้ยารายการยังเปิดภาพที่เมฆวินัยเคยป่วยช่วงพีคพีค อาการรุนแรงผิวหนังเป็นตุ่มไปหมดด้วยมีเลือดออก หนุ่มกล่าวอีกว่าหลังจากที่เมฆไปขออโหสิกรรมทั้งห้าคนตามขั้นตอนพิธีทำบุญกรวดน้ำให้ ร่างกายเป็นบวกลดการใช้ยาโดยตุ่มไม่ระเบิดแปลกมากเลย โดยการไปบ้านอาจารย์ไพศาลเบื้องต้นทราบว่าอาจารย์เปิดบุพกรรมสำหรับเจ้ากรรมนายเวรอีกสองคนที่เหลือ ก่อนจะได้พบอาจารย์ซึ่งตอนนี้มีคนมาเข้าคิวรอพบอาจารย์พบมากได้คุยกับผู้ช่วยอาจารย์ทราบว่าสอง เจ้ากรรมนายเวรที่เหลือของเมฆวินัยมีคนใดคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่และทั้งสองคนอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วย